ฝ่ายด้านนากาฮาระ เมื่อมิสึริหายไปอย่างไม่ร่ำลา เขาก็รู้สึกเศร้าใจ ตรอมใจอยู่หลายวัน ต่อมาในภายหลัง เขาได้หนีความอดอยากแร้นแค้น ไปสมัครเป็นซามูไร ตามคำแนะนำของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน
ในยุคที่ผู้คนอดอยากไปทั่วทั้งแผ่นดินเช่นนี้ การที่เจ้าจะมีกินมีใช้ตลอดชีวิตได้ เจ้ามีทางเลือกแค่สองทาง ถ้าเจ้าไม่ออกบวชก็ต้องไปสมัครเป็นซามูไร เพราะสองทางนี้ นอกจากจะมีกินมีใช้ตลอดไป ยังไม่ต้องเสียภาษีอีก
เมื่อนากาฮาระเข้าไปเป็นซามูไร เขาก็ตั้งใจฝึกฝน ฝึกฝีมือและไต่เต้าจนกลายไปเป็นคนสนิทของลูกชายไดเมียว หรือซันอิจิโร่นั่นเอง ทั้งสอง